สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนในช่องผู้เพื่อนตุ๊ด คุณผู้ชมต้องบอกตรงๆว่านี่คือการ collab กันระหว่างผู้เพื่อนตุ๊ดกับหนังหน้าโรงเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจเพื่อทำ reaction ผ่านช่องผู้เพื่อนตุ๊ดครั้งแรกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาทุกคนเห็นเจมส์ทำ reaction เนี่ยเราก็จะไป reaction ในช่องหนังหน้าโรงแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนว่าที่เรามานั่งทำ reaction ในช่องผู้เพื่อนตุ๊ดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจมากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเติ้ลเฮงแล้วก็หนูตุ่มเนี่ยพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าติดเชื้อโควิดเนาะแต่ว่าก็อาการโอเคแล้วทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะก็เหลือรักษาตัวแล้วก็ออกมาทำงานเหมือนเดิมแต่เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องทำเขาเรียกว่าเป็นการช่วยกันโปรโมทหรือว่าเป็นการมานั่งทำ reaction ในส่วนของสื่อต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าถ้าถ้าเรารอให้ครบสิบสี่วันรอกักตัวเนี่ยเราก็อาจจะไม่ทันแล้วไงเราก็เลยมาทำคลิปเฉพาะกิจคลิปนี้ก่อนนี่ก็เลยเป็นสมาชิกที่อยู่คอนโดเดียวกับดิฉันก็คือเราอยู่ด้วยกันทุกวันย้ำอย่างนี้คุณผู้ชมว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันเราก็เลยสามารถรวมตัวกันตรงนี้ได้เนาะแนะนำตัวทีละคนก่อนดีกว่าดิฉันเจมส์ค่ะจากหนังหน้าโรงค่ะแต่วันนี้ก็เป็นเจมส์ผู้บรรตุดค่ะเออ
สวัสดีค่ะแมงมุมค่ะเป็นผู้ช่วยเจมส์หนังหน้าโรงนะคะ
เอ อ เรียกง่ายๆว่าเป็นผู้ช่วยและเป็นผู้จัดการและเป็นแม่และเป็นพี่และเป็นเพื่อนและเป็นอ๋อทุกอย่างเป็นคนรับใช้เป็น
เป็นทุกอย่าง
เจ้านายกูด้วยบางทีอ่ะก็คือเรียกให้มาทำงานก็คือนางอะไรอย่างเงี้ยคนต่อไปก็คือเป็นคุณแมงเม่า
ไม่ใช่แมงเม่าเธอ
ฉันคือใคร
สวัสดีค่ะชื่อซัมเมอร์ค่ะ
ซัมเมอร์นะ
แล้วถ้าเกิดว่าอยู่นอกกล้องชื่ออะไร
เฟรมค่ะ
มีคนสงสัย
ว่า
คือต้องบอกว่านี่คือน้องน้องสาวน้องสาวมาจากจังหวัดเจียงใหม่กับเจ้า
เป็นสาวเจียงใหม่จ้า
อู้กับเมืองได้กับเจ้า
ได้เจ้า
คนชอบสงสัยว่าเป็นทอมแต่จริงๆไม่ใช่เป็นทอม
นางเป็นทอม
ฉันเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแล้วทำไมถึงใส่กางเกงในฉันได้
ไม่ไม่พูดดีกว่า
บอกบอกเขาไปว่า
ฉันไม่มีเงินซื้อ
อ่ะคนต่อมาคนต่อมา
สวัสดีค่ะบาสซี่ค่ะเป็นเพื่อนสาวของคุณเจมส์นะคะ
เออเพื่อนสาวของฉันเองใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้นี่คือมาถ่าย react แล้วทุกคนก็คือใหม่มากต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นการถ่าย react คอนเทนต์แบบสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้ทาง LineTV กำลังจะมีซีรีส์วายเรื่องใหม่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องคนเป็นคนที่เป็นผู้จัดเนี่ยเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงเราเองนั่นก็คือบ้านของพี่สนุกคนที่เป็นผู้จัดในเหนือพี่สนุกอีกทีหนึ่งคือคุณมีนพีรวิทย์
อ๋อ
นอกจากเขาจะเล่นซีรีส์วายเขาจะมีคู่จิ้นแล้วตอนนี้เขาก็มา
เป็น
ผ่านตัว
เป็นผู้จัดนั่นก็คือซีรีส์เรื่องหนังสือรุ่น
หนังสือรุ่น
The Year Book นั่นเองต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกคนต้องเคยผ่านการถ่ายหนังสือรุ่นมาเพราะว่าเวลาเราเรียนมัธยมพอเราเรียนจบปุ๊บอะมันก็ต้องถ่ายหนังสือรุ่นนึกออกไหมซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะเปิดไปดูหรอกเพราะมันน่าเกลียดน่ากลัวมาก
เพราะเพราะมันคือยุคมืดของทุกคน
อืมมันค่อนข้างทำใจยาก
สมัยเมื่อก่อนมันไม่มีฟิลเตอร์เนาะเพื่อนเนาะ
เอออยากบอกตากล้องว่าให้ถ่ายด้วยฟิลเตอร์ ไอ จี ได้ไหม
เหมยตูได้ไหม
เออ
ถ่ายเองเดี๋ยวส่งไปให้
หรือถ่ายเสร็จแล้วส่งมาก่อนขอเมยตูหน้าตัวเองก่อนถ้าพูดถึงหนังสือรุ่นทุกคนคิดถึงอะไร ฉันอะคิดถึงคนที่ฉันแอบชอบ มันจะต้องมีในชั้นปีเดียวกับเราที่เรารู้สึกว่าแบบ
แบบพี่โชนเหรอ
เออ คือนึกออกไหมว่าเวลาสมมติว่าเราถ่ายหนังสือรุ่นอะถ้าเกิดเรายืนใกล้กับคนที่เราชอบอะเราจะไม่ได้มองกล้องอะไรไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยในหนังสือรุ่นใช่ปะถ้าพูดถึงหนังสือรุ่นเธอนึกถึงอะไรเฟรม
ฉันก็น่าจะนึกถึงคนที่ฉันชอบเหมือนกันแหละ
ใครอะ
อุ้ย
ไปค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันเดี๋ยวเราจะดู teaser ที่เป็นตัวแนะนำตัวละครก่อนเพราะว่าในนี้เขามีแฮชแท็กพบนัด
นัดพบมาได้
ไม่ใช่
นัดพบหน้าอำเภอ ความรัก
ความรักเจ้าค่ะ
จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เลิกเลิกไม่นัดแล้วอีน้องอ่ะแฮชแท็กพบนัดเรื่องนี้ย้อนกลับไปเป็นแบบประมาณปี สองพัน พศสองพันห้าร้อยสี่
สองพัน
ผู้ใหญ่ลีลาตีกลองประชุม
ยังไง
ชาวบ้าน มา ไปตัวนี้เป็น teaser แนะนำตัวละครพบนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะ โทรศัพท์มาฮัลโหล
ฮัลโหลเขาว่าไงจ๊ะ
คุณยังจำเพื่อนในหนังสือรุ่นของคุณได้ไหม
เรื่องราวของเรา
งานดีอยู่นะ
อยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีเธอ
น้องร้องไห้อ่ะ
มันต้องมีอะไร
ตรงนั้น
อันนี้พบ
น้องพบ
นี่
แม้ตอนสุดท้ายต้องจากลา
เพลงดี
อยากจะขอ
บางอย่างจะกลับมาอีกครั้งความทรงจำบางอย่างจะกลับมาอีกครั้ง
สบายดีไหมพี่หนึ่ง
ดังความฝันที่ไม่มีวัน
เฮ้ย
จริง
เอ๊ะ
เป็นเรื่องราวช่วงคาบเกี่ยวหรือเปล่า
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เป็นเรื่องราวของช่วงคาบเกี่ยวระหว่างม หกขึ้นปีหนึ่งหรือเปล่าหล่อน
ไม่แต่เธอต้องเข้าใจนะว่าเขา
เธอคิดเหมือนฉันไหม
แสดงว่ามันต้องจบไม่สวยนะ
ใช่
มันต้อง
เพราะไม่งั้นเขาไม่ร้องไห้หนักขนาดนี้
ใช่
มันต้องมีเรื่องราวผ่านมาเยอะเหมือนกันนะ
อ่ะ
และนี่คือผมไปดูหนักนะ
ไป เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเนี่ย
แต่โดยนะ
อัน
โดย
โดย
โดยไงโดย Peach Wish
พีช
วิชาวิสิต
Visit และมีน
และมีน
มีนพีรวิทย์
พีโรวิชต่อเนาะต่อไปเป็นตัวละครนัดเป็นตัวละครน้องละ ดูค่ะ
ตอนสุดท้าย
อุ๊ยต่อ
ต่อ
เออ
มัน
กัน
ต่อกัน
ต่อจากเมื่อกี้
ใช่
เลย
เลิศ
ใช่ไหม
I love
เพราะว่ามันความทรงจำบางอย่างจะกลับมาอีกครั้ง
ต้องจากลา อยากจะขอเพียงสบสายตา หา กัน ดังความฝันที่ไม่มีวัน
ภาพสวยนะ
เป็นจริง
สีภาพสวย
มันดูเก่าดีเนาะดูย้อน อุ้ยภาพในอดีต
นายคิดเหมือนฉันไหมบีหนึ่ง
ฉันก็คิดเหมือนนายนะบีสอง
บีหนึ่งบีสองนะ
เออ บี หนึ่ง บี สอง
โอ้ย
อีดอกเก่ามากเสียง
เนี่ย
มือใบไม้
โดยนกเกียใบไม้
แพงนะมึง
เออ คุณยังจำเพื่อนในหนังสือรุ่นของคุณได้ไหมย้อนกลับ
ย้อนกลับไป
นับ
อยากให้เก็บมันไว้ เรื่องราวที่เราสองคนเขียนด้วยกั
หนังสือรุ่น The Year Book เฮ้ย
น
โอ้ย
อีหยังวะ
อย่างวะ
อันนี้คือแนะนำตัวละคร
อันนี้คือแนะนำตัว
ตัวละใช่
ใช่ไหม
ละครว่าให้เรารู้จักว่าภพคือหน้าตาแบบไหนนัทคือหน้าตาแบบไหน
ใช่ หน้าตาแบบไหน
ไปดู trailer
teaser เออ
อันนี้คือ teaser trailer คือตัวยาวสามนาที
อ่าสามนาที
ไปดู trailer ไหม
ไป
ไปดู trailer ต่อเลยแล้วค่อยมานั่ง recap กันเนาะว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนาะมาเดากันเนาะ
เออ
和流水，爱流水，爱我这般。
ป้างพ่อป้างแม่มึงเหรอ คนจะหลับจะนอน รำคาญ
ความทรงจำในยุค สองพัน ของคุณคืออะไร เม็ดแปะในปาก
สองพัน สองพัน
ความทรงจำลูกอมอะไรอ่ะ
ฉันคิดถึงลูกอมอะที่ฉันกินแล้วมัน มันต้องจิ้มอ่ะ
อ๋อไอไอลูกอมจิ้มจิ้มไอที่มันแตกใน
เออมันต้องจิ้มผงอ่ะ
แต่
ปาก
เออ
ไม่ของฉันคือไอเม็ดที่อมๆแล้วมันแตกเนี้ยเม็ดพืชอ่ะ
เออ
เม็ดพืชตามถนนนะที่
อ๋อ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 ฉัน
ที่ใส่โด
ใส่
แต่
น้ำ
น้ำแล้วมัน
ฉันฉันชอบเอาไป
มันเด้ง
กระเด้ง
อ๋อ
เออชอบ
อ่ะ
ตอแต่
เปิดแล้วเอาไปใส่ในน้ำ
เอ อนี่การที่มีโทรศัพท์ในยุคนั้นคือถือว่ารวยนะ
รวยนะ
รวยแล้วรุ่นใบไม้นะ
รวยนะแพงนะ ใบไม้นะ
เข้าใจปะอุ้ยสนุกเนาะมาพูดถึงปีสองพันเนาะ
เออ
โอเค
นะโอเค
เน็ตกูก็สองพันสองพันเลย
ร้อยสี่จุดห้าใช่ไหมครับ ขอเพลงแฟนจ๋าผมที่เบอร์โทรไทย
โทรขอเพลงใน เอฟ เอ็ม
เอฟเอ็ม
เธอมันโทรติดยากมากนะ
เมื่อก่อน มึง
ฉันเคย oh my god
มึงเมื่อก่อนวิทยุอ่ะเขาจะเปิดให้เราโทรขอเพลงแล้วจะ
ฉันชอบฟังมาก
ใช่
แล้วเราขอให้ใครได้ด้วยเช่นสมมติว่า
ใช่
เอ่อขอเพลงให้น้องซัมเมอร์ครับเป็นเพลงแบบคนเคยรักอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเขาจะฟังวิทยุกันทุกคน
แล้วดีเจดังมากนะมึงเมื่อก่อนอะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
กอเทปนะ
ก็เทปนะแช่ตู้เย็นนะ
เอา อุ้ยพับดาวนะโยโย่โยโย่
โยโย่
โอ้ แล้วเมื่อกี้
อุ้ยหนังสือแฮร์รี่อ่ะ
คอมพิวเตอร์ยังเป็นหลังเต่า
ใช่ มึงเรียกจอนูนไหม
เต่าเราใช้
เรียกหลังเต่านี่รู้เลยนะว่าคนที่ไหน
เต่าก็คือรถรถเต่าอย่างเงี้ยพอได้
อะ ไม่แต่เขาเรียกหลังเต่าจริงแต่เป็นคนต่างจังหวัดไง หรือความทรงจำนั้นจะหยุดแค่เพียง หนังสือรุ่นเล่มหนึ่ง
มอง
คืออะไรอะโรงเรียนสามร้อยยอดสถาพรวิทยา อยู่ประจวบอำเภอสามร้อยยอดแน่
อยู่ตรง
ทุกอย่างมันคือความทรงจำ
ๆแล้วเป็นคำว่า memory of love
แต่ไม่มีเธอ
เอ้าเนี่ยเขาจบไม่สวย
เพลงอ่ะ
ไปสอบหมอกู
มึงแต่มึงอย่าลืมนะในยุคนั้นนะความรักของชายรักชายอ่ะ
มันไม่เปิด
มันไม่เปิดยุค สองพัน คือยุคที่แบบพ่อยังวิ่งไล่ตีกูอยู่เลย
ใช่
มึงเข้าใจพ่อยังบังคับให้กูซ้อมมวยอยู่เลยอย่ายุค สองพันน่ะ
ยังมีการแบบคุมถุงชน
ใช่ยังมีเออมันไม่ได้เลยนะ ตอนนั้นน่ะ
เป็นของที่มึงติดไว้ มึงเล่นกีตาร์ในตู้สาธารณะเลยเหรอ
มึง
ตู้โทรศัพท์
นี่คือแบบ
เราเป็นการเล่นกีตาร์ให้ฟังผ่านโทรศัพท์ตู้แล้วตรงนั้นคือหยอดเหรียญนะ
แล้วคือแพงมาก
ใช่
ใช่
ฉันก็คิดเหมือนนายนะวีสอง
อ๋อว่าทำไมเรียก บี หนึ่ง บี สอง ยุค สองพัน มันคือยุคของกล้วยหอมจอมซนไม่มีการ์ตูนเรื่องไหนสนุกเท่ากล้วยหอมจอมซนแล้วเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้า
ต้องตื่นมาดูมึง
เธอตื่นมาดูเหรอ
ตื่นมา
มันต้องตื่นมา
ตัวฉันต้องไปเรียน
ในโรงเรียนไงในระหว่างที่เรากินข้าวที่บ้าน
ไง
อุ้ยวัดวัดใครทุกครั้งก่อนเข้าวอร์ด
เพราะว่าคนนึงเขาจะเป็นหมอไง
อ๋อ
คนนึงเขาสอบหมอ
เข้าเวรแทนพี่บุ๋มพี่ปุ๋ม
แล้วเขาแทนกันว่า บี หนึ่ง บี สอง อ่ะ
น่าดีนะ
สบายดีไหมบีหนึ่ง
โอ้ย
เก็บทุกวินาทีไม่อยากให้ความทรงจำดีๆนั้นหล่นหาย
กูโกหกอะไรวะ
หรือเป็นโชคดี
ฝากน้องพี่ด้วยนะ
ที่ในวันนี้ฉันได้กอดเธอไว้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ความทรงจำบางอย่างจะกลับมาอีกครั้งอุ้ยเปรมฟ้ามีนเกตอุ้ยมาเยอะนะอุ้ยต้นน้ำอ่าน้องแมนมีไตเติ้ลมิตรภาพความทรงจำซีรีส์ที่อบอุ่นที่สุด โดยพีชวิทย์เวสิทธิ์และมินพิรวิทย์
มึงมึงร้องไห้ออกมาได้เว้ย
อยากให้เก็บมันไว้ เรื่องราวที่เราสองคนเขียนด้วยกัน
มันต้องมีอะไรแน่เลย
เออ
ทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มตรงทาง LINE TV เริ่ม สิบห้า กรกฎาคมนี้ อุ๊ย
เดือนหน้า
ใกล้แล้ว
เดือนหน้า
แล้วเวลาเดียวกับ
แปล
แปลรักเลย อุ๊ย ได้ดูต่อกันเลยกับหนังสือรุ่น ชอบนะ
อยากรู้อ่ะ
อยากรู้
อยากรู้เรื่องราว
เออ
ใช่มัน
ทั้งสองคนเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
สำหรับฉันอะเดาเรื่องกันไหม
อ่ะ
ฉันว่าตัวละครนัทอะสูญเสียความทรงจำเขาเขียนโน้ตเตือนทุกอย่างเลยว่าให้เขาทำอะไรทำอะไร ก่อนออกจากบ้านพออ่านโน้ตปุ๊บแล้วทับต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมหกอย่างเงี้ยกำลังจะต่อมหาลัยเงี้ย อีกคนนึงดันแบบสูญเสียความทรงจำแล้วจู่ๆอ่ะค่อยกลับมาจำได้อ่ะไอ้อย่างอีกคนนึงอย่างภพเงี้ยเรารู้สึกว่าภพอะจำได้ แต่นัทอะน่าจะลืม เพราะว่าตอนที่นัทรับโทรศัพท์อ่ะเหมือนภาพของความทรงจำมันอาจจะกลับมา
ใช่เพราะ
หรืออะไรก็ตาม
พี่สวเขาบอกว่า
ฝากน้องด้วยนะนะคำว่าหนังสือรุ่นแล้วเขาพูดเลยว่าความทรงจำบางอย่างจะกลับมา
เขาเน้น
เขาเน้นคำว่าความทรงจ
ฉันว่าอาจจะเป็นตัวละครอาจจะสูญเสียความทรงจำแล้วกลับมาจำได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเรื่องต้นเรื่องก็เรื่องก็เลยเริ่มต้นใหม่
เขาอาจจะมีคนอื่นก็ได้นะ
เออฉันคิดเหมือนเฟรมอาจจะมีแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเพราะในยุคนั้นด้วยความชายชายเออเออ
ไม่ความจำเสื่อมก็พรากจากกัน
เออความทรงจำถูกไหม
ใช่ เพราะว่ามันจะมีฉากฉากหนึ่งคือฉากที่นั่งรถไฟมาด้วยกัน ซึ่งฉันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นซีนสำคัญอีกซีนหนึ่งที่เป็น feeling การหนีตามกันนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ย มันเป็นเพียงแค่การได้เดินทางไกลด้วยกัน มันอาจจะเป็น moment หนึ่งที่เขามีความสุขมากกับมวลตรงนั้น เพราะว่ามันได้ออกห่างจากบ้าน ทีมภพหรือทีมนัท
ฉันอยู่ทีมนะ
ฉันก็อยู่ทีมนั้นฉันอยากให้นางให้หายไว
แต่ฉันอยู่ทีมภพนะ ฉันเห็นความชัดเจนในแววตาของภพมากกว่านั้นแต่ไม่แน่อะภพก็มีสิทธิ์ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าถ้านัทความจำเสื่อมนัทจะเรียนหมอไม่ได้
แต่ฉันว่าที่นัทเรียนหมออ่ะเพราะมีเหตุ
นั่นแหละคุณผู้ชม นั่นก็คือหนังสือรุ่น The Year Book ฝากติดตามแล้วกัน สิบห้า กรกฎาคมนี้ทาง LINE TV นะฮะ ทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มตรง ฝากติดตามด้วยนะฮะ ฉันว่าเราโทรหาพี่สนุกไหมไม่รับแน่ ๆ เลยอ่ะ
เธอต้องรับนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่สนุก
ว่ายังไงคุณน้องเจมส์
พวกหนูเพิ่งดู trailer ไป
แล้วยังไงไหนเล่าสิ
ไม่เข้าใจอะไรเลยเธอตัดได้หลอกและ อย่าใช้คำว่า trailer ให้ใช้คำว่าภาพเคลื่อนไหวประกอบเพลง เพราะว่าฉันไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเรื่องราวมันจะดำเนินไปยังไง
เดาไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว
ฝั่งเจมมีใครบ้าง
ฝั่งเจมมีเจมมีผู้ช่วยเจมพี่แมงมุมมีน้องสาวเจมชื่อน้องเฟรมแล้วก็มีเอ่อเพื่อนชื่อบาซี่
ฝั่งที่มีนักแสดงซีรีส์ทั้งเรื่อง
ว้า ฉันอะดูเพิ่งจบเมื่อกี้เลยฉันรู้สึกว่าฉันต้องโทรหาเธอเพราะว่าฉันงงมากแล้วฉันรู้สึกว่าเธอหลอกฉันเธอทำให้ฉันดูโง่แต่ฉันเลือกทีมแล้วนะ
เดาทางไม่ถูกเลยนะ
เลือกทีมใคร
คือทั้งสามคนเนี่ยเขาเป็นทีมนัดแต่ฉันเนี่ยทีมภพแต่ทุกคนอะเชียร์นัดเพราะว่าทุกคนอะอยู่ทีมนัดเพราะทุกคนบอกว่าสงสารน้องเพราะรู้สึกว่าน้องจะเจอกับปัญหา
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหมหลอนอาจจะเป็นทฤษฎีที่เราเดา
เห็นไหม เห็น
ใช่
ก็ได้
ไหม
ไหม
ก็มาดูดังอยู่นะ
ว่า ฉันเดาเรื่องว่าภพเนี่ยกับนัทเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเขามีความรู้สึกที่มากกว่าเพื่อนแต่ด้วยยุคนั้นเนี่ยมันเปิดเผยชัดเจนไม่ได้มันก็เลยอยู่ในสภาวะคลุมเครือ
อ่า
แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กันแต่ด้วยปัญหาอะไรก็ไม่รู้แล้วฉันก็เดาว่าสุดท้าย
คลุมเรือ
finally อ่ะจะต้องมีคนใดคนหนึ่งอ่ะสูญเสียความทรงจำ
นี่มึงดูซีรีส์เกาหลีเนี่ย
แต่มันมี dialogue หนึ่งอ่ะสำคัญมากแต่เธอเอามาแค่นิดเดียว
คำว่า คำว่าอะไรล่ะ
พี่ฝากน้องด้วยนะนัท
มันมี keyword ของมันอยู่ซีรีส์ on ก็จะแบบว่าอ๋อ รู้แล้ว
ฉันรู้เลยว่า dialogue เนี้ยสำคัญมากไม่งั้นเธอไม่ไม่ผ่านเร็วขนาดนี้
ต้องให้น้องๆทักทายไหมอ่ะ
อุ้ย
จะดีนะ
ได้ก็ดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะลูกใครคะเนี่ย
ไตเติ้ลครับ
ไตเติ้ล ทีม
พี่เป็นกำลังใจให้น้องนัทนะคะ
น้องนัทต้องสู้ๆนะ
สู้ๆค่ะ
อันนี้อันนี้ทีมของของน้องเจมส์คนเดียว
อุ้ยทีมพร้อมค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะรู้จักพี่เจมส์ไหมคะ
รู้จักครับ
อยากถามน้องพบป่ะค่ะว่าน้องพบอยากได้แบรนด์เนมนะ
หรืออยากเป็นทีมคนนี้ไหม
ฮัลโหลพี่เจมส์ต้นน้ำเอง
โอ้พักพักพัก
เดาสิว่าต้นน้ำได้เป็นใครในเรื่อง
ฉันว่าต้นน้ำน่าจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องของความสัมพันธ์
ใน trailer เราพยายามแบบเหมือนใส่แค่ความทรงจำของคนในยุคนั้น
ถ้าใครที่เกิดในยุคเราอะดูเรื่องนี้มันจะทำให้ความทรงจำของเรากลับมาทุกระยะทุกในทุกๆเรื่องราวที่มันดำเนินไปมันจะมีความทรงจำในวัยเด็กของเรากลับมาหมดอืม
ต้องถูกต้องถูกต้องตอนดูในซีรีส์ก็จะรู้แหละว่าเข้าใจแหละว่าทำไมมันถึงเป็นแบบ feel feel แบบนั้น
อ่า โอเค
เออบางอย่างอาจจะคิดเยอะไป
เห็นไหม
บางอย่างอาจจะแบบเฮ้ยอาจจะคาดไม่ถึงตอนหลังก็ได้
เห็นไหม
เอออ่ะโอเคขอบคุณครับพี่สนุก
อ่า
ขอบคุณนะคุณน้องเจมส์และทีมนะจ๊ะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่านั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามด้วยละกันสำหรับหนังสือรุ่น The Year Book นะฮะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยทีมเฉพาะกิจของการทำ reaction รอบนี้นะฮะก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เฉพาะกิจ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ผู้ลำไทยโอ้ยตามเต้นระบำเต้นระบำบัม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 บุมบุม